อยู่ต่อหน้าทำเป็นไม่มอง ไม่สนใจ อยากรู้จังว่าหลังไมค์เนี่ย จะอ่อน หรือว่าจะแข็ง คุณธีรกิจนี่เขาดูดีมากเลยนะคะพี่เว เขาดูเหมือนจีบจีบพี่เวด้วยนะเจนว่า
ไม่หรอกพี่ว่าเขาแค่ friendly แล้วก็เข้าสังคมเก่ง อาจจะเจ้าชู้นิดๆด้วยนะ
แต่ว่าเจนเห็นพี่เวเขินๆด้วยนะคะ ตอนที่อยู่กับเขาอะเสร็จแล้วค่ะ
ขอบคุณมากนะเจนวันนี้ช่วยพี่ได้เยอะเลย
พี่เมนี่สั่งไว้ค่ะ บอกว่าต้องทำอะไรยังไงบ้าง พี่เมนี่นี่ดูรู้ใจพี่เวทุกเรื่องเลยนะคะเนี่ย
ที่จริงแมนนี่นี่คือหนึ่งในผู้ก่อตั้งบริษัทเลยนะ
จริงเหรอคะ
จริงเหนื่อยด้วยกันมาเยอะมาก
โอ้ นี่ถ้าพี่เวไม่บอกนี่เจนดูไม่ออกเลยค่ะ นึกว่าพี่เมนี่เป็นผู้ช่วยพี่เวธรรมดาธรรมดาเท่านั้น
เขาก็เป็นแบบนี้แหละ เงินเดือนผู้บริหารนะชอบทำตัวเป็นธุรการพี่ก็ คือเขาไม่ชอบให้สัมภาษณ์ ไม่ออกสื่อไม่ออกหน้าอะไรเลยอะ
แปลกมากเลยค่ะ นี่ถ้าเป็นเจนนะ เจนจะบอกเช้าบอกเย็นเลย ว่าเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งบริษัท
อืม
เจนว่าน่าภูมิใจมากๆเลยค่ะ
งั้นก็ช่วยพี่บอกหน่อยละกัน พี่พูดจนปากจะฉีกละ
ได้เลยค่ะพี่เว
เจอกันพรุ่งนี้ที่ออฟฟิศ
บ๊ายบายบ๊ายบายเฮ้ย อะไรเนี่ย จะ private ทำไม ต้องขอใช่ปะอ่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 ะขอค่ะ ขอ follow ค่ะคุณธีรกิจ อยู่ต่อหน้าทำเป็นไม่มอง ไม่สนใจ อยากรู้จังว่าหลังไมค์เนี่ย จะอ่อน หรือว่าจะแข็ง
ตั้งไอจีเป็น private ด้วยเหรอเนี่ย โอ้ นี่ก็ส่องไม่ได้ดิ ไม่ คนสวยๆเขาไม่ request ก่อนจ้ะ